เกมนี้ต้องยอมรับเลยว่ามาลองเล่นจากการที่ได้ยินว่ามีคนรอคอยเป็นจำนวนมาก และบอกต่อกันว่าเกมนี้มันดีตั้งแต่ก่อนที่เกมจะออกเลยทีเดียวนะ แล้วเกมนี้เนี่ยมีการให้ลองเล่น demo ด้วย แต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยติดงานเล่นไม่ทันนะ จนเกม Nine Sols เนี่ยมาลงให้กับ Game Pass ครับผมถึงได้ลองเล่น เพื่อลองดูว่ามันจะยากอย่างที่หลายๆคนเล่ากันมาหรือเปล่า Nine Sols เนี่ยเป็นเกม สอง ดี สอง มิติ Action Platformer ครับผมที่พัฒนาโดยบริษัท Red Candle Game สตูดิโออินดี้จากไต้หวันที่มีชื่อเสียงจากผลงานอย่าง Detention กับ Devotion ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจเลยเนี่ยมาจากเกม Sekiro Shadows Die Twice โดยต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ทะเยอทะยานที่สุดของสตูดิโออินดี้แห่งนี้แล้ว สิ่งแรกที่สะดุดตาเมื่อเริ่มเล่น Nine Sols เนี่ยก็คือภาพของเกมนะที่วาดด้วยมือนะมีสไตล์เป็นของตัวเอง มีรายละเอียดนะมีผสมผสานเนี่ยการออกแบบตัวละครอันเป็นเอกลักษณ์ สะท้อนให้เห็นนะถึงยุคอนาคตนะที่ผสมระหว่างความเป็นเอเชียและองค์ประกอบของไซไฟได้อย่างลงตัว สีสันในเกมเนี่ยใช้โทนสีสดใสช่วยสร้างบรรยากาศที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าไผ่อันเขียวขจี หรือเมืองไซเบอร์พังที่เต็มไปด้วยแสงนีออน บรรยากาศในเกมนี้มีความหลากหลายสลับไปมาระหว่างสงบกับตึงเครียด บางฉากเนี่ยก็ให้ความรู้สึกโศกเศร้าหม่นหมอง ในขณะที่บางฉากเนี่ยก็เต็มไปด้วยความหวังอันงดงาม การผสมผสานนี้ช่วยสร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดี ดนตรีประกอบใน Nine Sols เป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีแบบดั้งเดิมของเอเชียกับเสียงอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ เพลงประกอบในฉากต่อสู้กับบอสมีความตื่นเต้นเร้าใจ ในขณะที่เพลงในฉากสำรวจเนี่ยให้ความรู้สึกลึกลับน่าค้นหา เสียงประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอาวุธกระทบกัน เสียงฝีเท้า หรือเสียงสภาพแวดล้อม ทำให้โลกนี้นั้นเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาอย่างมาก สถานที่อันห่างไกล ที่ซึ่งถูกเทพเจ้าโบราณทอดทิ้ง เหล่ามนุษย์ก็ยังดำรงซึ่งพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอความคุ้มครองจากเทพเจ้า แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อชายนามว่าอี้ ผู้ถูกลืมจากอดีตกาลได้ถูกปลุกให้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งโดยเด็กน้อยคนหนึ่ง อี้นั้นได้ใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้โลกนี้เป็นเวลาสองปีกับเด็กชายที่ปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมา แต่แล้วพิธีกรรมโบราณก็ได้ถูกจัดขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้ครอบครัวของเด็กชายก็ได้เป็นผู้ถูกเลือก ขณะที่พิธีกรรมกำลังดำเนิน อีได้สังเกตเห็นเครื่องจักรอันไม่ชอบมาพากล จึงเข้ามาขัดขวางพิธีกรรมโบราณ และด้วยการกระทำนี้เอง ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาจะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณโบราณทั้งเก้า ในการเดินทางครั้งนี้ เราจะได้ออกสำรวจค้นพบความลึกลับของตัวละคร ตลอดจนได้รับความช่วยเหลือจากผู้อยู่อาศัยที่น่าสนใจ โต้ตอบกับพวกเขาเพื่อให้ได้รับการอัปเกรดทักษะและความสามารถใหม่ๆ และค้นพบเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการต่อสู้และการเดินทางของตัวละคร การต่อสู้คือสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณและความยอดเยี่ยมที่สุดของเกมเกมนี้ Nine Sols ได้ใช้ระบบการต่อสู้ที่เรียกว่า Sekiro Light Deflection Combat ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Sekiro Shadow Die Twice การพุ่งจู่โจมเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็ว การจัดการด้วยทักษะดาบและแผ่นยันระเบิด การเคลื่อนไหวหลบหลีก ปัดป้องต้องแม่นยำ และการฟาดฟันต้องดุดัน ผสมผสานเข้ากับการเผชิญหน้ากับ boss fight สุดเร้าใจ เพราะฉะนั้นแล้วใจเราจะต้องนิ่ง อดทนต่อทุกสภาวะ เพื่อให้สามารถผสมผสานการเคลื่อนไหวทุกทักษะ ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในการเอาชนะศัตรู ผู้พิทักษ์โบราณสถานชั่วร้าย และสิ่งมีชีวิตอันน่าสยดสยอง ความยากของเกมค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในช่วงแรก ผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้เวลาฝึกฝนทำความเข้าใจกับจังหวะการโจมตีของศัตรูแต่ละประเภท นอกจากการต่อสู้แล้ว เกมยังมีปริศนาให้แก้ไข ผู้เล่นจะต้องใช้ทักษะในการกระโดดและความสามารถพิเศษอื่นๆของอี้ ในการเข้าถึงพื้นที่ซ่อนเร้น เพื่อค้นหาไอเทมที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละคร การต่อสู้ของตัวละครจะเป็นไปในศิลปะการต่อสู้สไตล์เต่าพัง ซึ่งเป็นการผสมผสานวิชาดาบสายตะวันออก เข้ากับวิชายันระเบิดปราณ บวกกับเทคโนโลยีโบราณ ล้อมรวมกันเป็นการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร ในการต่อสู้กับศัตรู เราจะสามารถสังเกตเห็นเลือดของศัตรูได้ตลอดเวลาอยู่บนหัวของศัตรู ส่วนเลือดของเรานั้นจะอยู่บนซ้ายของหน้าจอ เราจะสามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วยการสูบไปประจำตัวของเรา แต่การสูบในแต่ละครั้งนั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาจำนวนหนึ่ง ทำให้ถ้าจะเพิ่มเลือดก็อาจจะต้องหาโอกาสผลักตัวเองออกจากศัตรูซะก่อน วิชาดาบฟาดสามครั้ง ก็ไม่สามารถที่จะกดสแปมปุ่มรัวๆได้ มันจะมีจังหวะการฟาดฟันที่ต้องเรียนรู้ การปัดป้อง parry ต้องกดให้ถูกจังหวะ จึงจะสามารถกันได้โดยไม่เสียเลือด ไม่งั้นละก็เลือดก็ยังจะลดลงบางส่วน ยันระเบิด จำเป็นจะต้องกดปุ่มการใช้งานค้างเอาไว้เพื่อจุดชนวน เพราะฉะนั้นแล้ว หากกดพลาดหรือมีอะไรมาขัดจังหวะ ก็จะถือว่าจุดระเบิดไม่สำเร็จ เสียการใช้งานครั้งนั้นไปฟรีๆ ธนูมือ อาวุธระยะไกลหนึ่งเดียว สามารถเลือกประเภทกระสุนให้เหมาะกับศัตรูแต่ละชนิด ตัวละครของเราสามารถสะสมค่าประสบการณ์ skill point จากศัตรูแต่ละตัว แต่ถ้าเผลอตายระหว่างทางก็หายหมด ซึ่งเราจะต้องอัปเกรดได้สี่สายด้วยกัน ก็คือสายดาบ สายยัน สายหลบหลีก และสายป้อง ในการจัดการกับศัตรู นอกจากประสบการณ์แล้วที่เราจะได้ เราก็จะได้เงินมาอีกด้วย แต่ที่ที่เราจะได้เงินอีกที่นั้นก็คือการทำลายของประกอบฉาก ซึ่งเงินของเรานั้นก็จะเอาไปแลกเปลี่ยนกับชาวบ้าน เพื่ออัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือของเราให้ดียิ่งขึ้น Nine Sols เต็มไปด้วยทิวทัศน์สไตล์อนิเมะที่สร้างขึ้นด้วยมืออย่างพิถีพิถัน แอนิเมชันที่วาดด้วยมือผสมผสานกับ cutscene ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมังงะญี่ปุ่น ซึ่งจุดนี้ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตัวเกมที่จะสัมผัสได้ตลอดเวลาระหว่างเดินทาง เกมนี้ได้นำเสนอประสบการณ์การเล่นที่ครบเครื่อง ทั้งภาพที่สวยงาม เนื้อเรื่องที่น่าสนใจ และระบบการต่อสู้ที่ท้าทาย แม้จะมีความยากในระดับที่อาจจะทำให้บางคนรู้สึกท้อแท้ แต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนว Soul Action Platformer แล้วก็ Nine Sols ถือเป็นผลงานที่ไม่ควรพลาด